มันเริ่มมีตั้งแต่ปีประมาณปี 2521 นะตอนนั้นก็มีกระต๊อบหลังเดียวแค่นั้นแหละ นะเป็นกระต๊อบมุงหลังคาจากอยู่ตอนแรกโบสถ์มันก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว
ครับ
ลองเอาสีทาเพราะสีทามันโดนฝนโดนอะไรมันเป็นตะไคร่เกาะเยอะ งวดนั้นไปทะเลมาว่างั้น
ครับ
ไปเจอหอยสมัยนั้นอยู่กับอาจารย์บุญเลิศ ไปเจอหอยอาจารย์บุญเลิศบอกเราเอาหอยไปติดกันไหมก็เลยเอาหอยมาติดดูตอนแรกแค่ลองดูเฉยๆพอทำไปทำมาก็มันก็แปลกดีก็เลยเอาหอยมันทั้งวัดเลย
ที่นี่ประดับประดาไปด้วยเปลือกหอยนับล้านล้านตัวเลยนะครับ แล้วมีความวิจิตรมากเลย มาที่นี่ต้องมาชมให้ได้นะ ที่นี่สำนักสงฆ์พุน้ำร้อนอยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมา unseen สถานที่ที่หนึ่งที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีที่นี่สำนักสงฆ์พุน้ำร้อนอยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งเขาบอกว่าที่นี่ประดับประดาไปด้วยเปลือกหอยนับล้านล้านตัวเลยนะครับเรียกว่าเดินไปนี่เจอแต่เปลือกหอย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 เต็มไปหมดเลยนะครับแต่จะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆถัดไป พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับเห็นแต่ไกลเลยความสวยงามเนาะขนาดตรงขั้นบันไดเนี่ยยังติดเปลือกหอยที่มีสีสันหลากสีด้วยเนาะสวยงามมากๆนะครับ ไปดูที่ด้านบนจะสวยขนาดไหน ตรงนี้ก็เป็นหลวงพระพุทธเนรมิตเป็นหลวงพ่อองค์สีขาวองค์ใหญ่นะครับตรงล่างก็จะมี คาถาให้เราได้กราบไหว้บูชากันนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณโบสถ์กันแล้วนะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามมากๆดูแปลกตา ไม่เหมือนกับที่อื่นเนาะศิลปะของที่นี่ เป็นศิลปะปูนปั้นแล้วก็สลับไปด้วยหอย แต่ประวัติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับหลวงพ่อกันนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
จ้าจ้า ได้
หลวงพ่อชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อพระพนม
พระพนม
นรินโท
ถามความเป็นมาหน่อยที่ว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
มันเริ่มมีตั้งแต่ปีประมาณปี 2521 นะตอนนั้นก็มีกระต๊อบหลังเดียวแค่นั้นแหละ นะเป็นกระต๊อบมุงหลังคาจากอยู่ มันก็มีพระผ่านไปผ่านมาแต่ไม่ได้อยู่ประจำหรอกมันไม่มี
ครับ
จนประมาณปี 43มีพระที่มาอยู่ตรงนี้สงสัยจะมรณภาพ เขาก็เลยส่งพระ ที่ วัดโป่งกระทิงล่าง
ครับ
มาอยู่ มาตอนแรกก็มาสองรูปซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ก่อนนี้นะ
ครับ
มาสองรูปอีกรูปหนึ่ง สึก แต่อีกรูปหนึ่งก็อยู่องค์เดียว
ครับ
ก็หมายถึงว่าเป็นผู้ดูแลไปองค์จนกับผู้ดูแลนั้นก็มาสร้างเขามาอยู่ประมาณปี43มันไม่เป็นวัดไม่ได้ว่าสร้างมันก็เป็นกระต๊อบอยู่เฉยๆเริ่มจะมาสร้างเป็นวัดนี่จริงๆ
เป็นก็เรียกว่าเป็น วัด
ประมาณปี43เนี่ย
อ๋อ43ครับ
<coughs> ที่ว่าจะสร้างแบบเป็น ถาวรแบบนี้เลยนะ
ครับ
ถาวรวัตถุตอนนั้นอาจารย์บุญเลิศกตะสีโลมาสองรูปทีแรกที่วัดโป่งสิงล่างส่งมา
ครับ
แล้วก็แกก็ เป็นผู้ดูแลอยู่ อาตมาเองก็มาบวชปี 44แกก็มาอยู่กับแกเนี่ย
อ๋อ
ก็มาสร้างเริ่มสร้างตั้งแต่พวกศาลาตั้งแต่ปี44ก็จะเริ่มสร้างศาลานี้ก่อนศาลาองค์ใหญ่เนี่ยสร้างศาลามาก่อนเรื่อยๆ44 45 46มันยังไม่เสร็จทั้งนี้ก็มาสร้างโบสถ์บ้าง คือแบบสร้างพอดีมีผู้ใหญ่ปอง สมปองร่มโพลีเนี่ยนามสกุลดังๆเนี่ย
ครับ ครับ
ที่บ้านอยู่ฝั่งทางนี้เขามาบริจาคหินพวกอะไรเนี่ยในงบประมาณล้านหนึ่ง
อืม ครับ
ให้สร้างโบสถ์ก็เลย
อืม
สร้างศาลให้ไง ก็เลยสร้างมาเรื่อยๆได้
แล้วมีแนวคิดยังไงที่จะเอาหอยมาประดับ
ตอนแรกโบสถ์มันก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว
ครับ
ลองเอาสีทาเพราะสีทามันโดนฝนโดนอะไรมันเป็นตะไคร่เกาะเยอะ
อืม
ใช่ไหม งวดนั้นไปทะเลมาว่างั้น
ครับ
ไปเจอหอยสมัยนั้นอยู่กับอาจารย์บุญเลิศ ไปเจอหอยอาจารย์บุญเลิศบอกเราเอาหอยไปติดกันไหมก็เลยเอาหอยมาติดดูติดไปเรื่อยติดมาจนทุกวันนี้ยังติดอยู่เลยตอนแรกแค่ลองดูเฉยๆพอทำไปทำมาก็มันก็แปลกดีก็เลยเอาหอยมันทั้งวัดเลย
มันก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์และเป็นจุดเด่นของที่นี่เลย
ปูนที่ใช้ติดเป็นปูนขาวธรรมดาปูนเหมือนกับว่าปูนพลาสเตอร์คล้ายๆเงี้ย
อ๋อครับ
พอมันทนฝนโดนอะไร
เรียกว่ายิปซัมมั้งสีขาว
มันก็เลยเปื่อยง่าย
ครับ
เห็นไหมเหมือนปูนพลาสเตอร์
อืมครับ
พอโดนมันหลายปีเพราะมันสร้างมันไปจะ20 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เปื่อยเห็นไหมถึงได้เปลี่ยนใหม่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ปูนนะตัวนี้เห็นไหมเอาสีทาแล้วมันจะหลุดมันจะดำแบบนี้
ครับ
แล้วก็จะเอาหอยติด
อืม
สมัยนี้เราใช้ปูน skim coat มันจะขาวได้นาน
มันจะคล้ายๆปูนกาวอะนะ
ใช่มันแห้งยิ่งแห้งมันยิ่งขาวเห็นไหมมองแสบตาเลย
อ๋อใช่ใช่อ๋ออันนี้ก็เป็น skim coat เหมือนกันนะที่เราเห็นที่พื้นเนี่ยอ๋อถ้าแห้งจัดๆคือจะขาวงี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ถ้าตรงบันไดลงใหญ่บันไดใหญ่ตรงนั้น skim coat ตัวนั้น ไม่ได้ผสมทราย มันจะขาวจั่วเลย
ครับ
แต่ที่นี้สกิม มันแพงมันมีราคาแพงเลยทางวัดไม่มีงบก็เลยต้องผสมทรายไปหน่อยแต่มันก็จะขาวอยู่เห็นไหม
ครับ
โบสถ์นี้จะเห็นมันจะคล้ายๆวัดร่องขุนเห็นปะ
อืมครับครับ
คือไปเชียงใหม่มา
อ๋อ
ไปดูว่าวัดร่องขุนเขาสร้างแบบนี้มันก็เข้าท่าดี คือเราก็ไม่ได้เอาแบบเขาทั้งหมดหรอกแต่เอาเพียงแต่ว่าเอามา
เป็นแนว
ดูวัดอื่นบ้าง ไม่ใช่วัดนี้อย่างเดียวแต่เราก็มาปั้นปูนปั้นแต่ของเขาเป็นแก้วเป็นกระจกใช่ไหมเราเอาปูนปั้นปั้นนะ ปั้นมือนะใช้
อันนี้ปูนปั้นเทพนมต่างๆเนี่ยทางวัดปั้นเองหรือว่าช่างที่ไหนฮะ
ช่างแถว เขาเรียกอะไรอยู่ทางวัดโป่งอะ
พอมีพวกรูปปั้นต่างๆมาใส่แล้วมาดูแบบเนาะอลังการหรูหราแบบดูแบบ เหมือนสวรรค์น่ะ
ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้อยู่ประมาณกี่
ในวัดก็มีหลวงพ่อพุทธเนรมิตกับหลวงพ่อใหญ่ในหลวงพ่อใหญ่เนี่ยส่วนมากก็คนชอบมาบ่นเรื่องการงานเรื่องทำการทำงานนี่แหละจะส่วนมากจะสมหวังในเรื่องการทำงานมากกว่า
อ๋อ ครับข้างหน้านี้เป็นหลวงพ่ออะไรฮะข้างหน้า
การงาน
หลวงพ่อพุทธเนรมิต
องค์ใหญ่ อ๋อพระพุทธเนรมิต
นี่ สร้างวันเดียวเสร็จ
ฮะ
โอ้สร้างวันเดียว
เทวันเดียวเลย
ฮะ เขามีบล็อกเหรอ
ใช่มีบล็อก
เขาบล็อกมาประกบแล้วก็เทไปเทไป
แล้วก็ ชวนโยม ญาติโยมเขามาช่วยกันเท
วันเดียวอ่ะ
คนละกระป๋องสองกระป๋องแค่นั้นเสร็จ
โอ้ อ๋อแต่ก็มีบล็อกไปอยู่แล้วนี่บล็อกครอบพิมพ์ครอบไปอยู่แล้ว
มีบล็อก เพียงแต่เราเตรียมของไว้
อืม บล็อกของเขาก็จะมีโครงสร้างเหล็กอยู่ใน
ก็ พอโยมมาก็ ช่วยกันตักคนละกระป๋องสองกระป๋อง
วันเดียว วันเดียวเสร็จเลย
วันเดียวเสร็จ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยหลวงพ่ออยากจะฝากอะไรกับญาติโยมที่ผ่านมาผ่านไปแถวนี้ไหมว่า
ก็ถ้าใครผ่านมาก็ ถ้ามีหอยก็สามารถบริจาคได้นะโยมถ้าไม่
มีช่องทางบริจาคไหม
ถ้าจะบริจาค อาจจะโทรมาที่วัดก็ได้บริจาคจะมีหมายเลขบัญชีวัดให้
แต่ถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์แต่มีตัวหอยก็สามารถบริจาค
เนาะสามารถบริจาคได้ ใช่
ที่นี่ส่วนมากจะเป็นหอยประเภทอะไรคะที่เอามา
จำกัดไหมต้องเป็นหอยอะไรมั่ง
ไม่จำกัดถ้ามีก็เอามาบริจาคได้เลย
คือ
คือเราจะ ติดไปเรื่อย นะคือตรงไหนมันว่างเราก็จะใส่หอยไป
มาที่นี่หอยจะมีอยู่ทุกที่ทั่วไปเนาะ
มีทั่วเห็นไหมตามกุฏิทางลุ่มข้างล่างมีหมด
พาไปดูบริเวณ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพา เพื่อนๆ ในช่องพาไปดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง
ได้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 
นะครับ ขอบคุณพระคุณครับอันนี้คือ
นี่ทำโบ
หอยเชลล์ เขาเรียกว่าหอยเชลล์กระดูกเนาะ
หรือ
นี่จะมีเหลือบ
หอยมุก ตัวเขานะเขาจะเป็น เปลือกมันเหมือนมุกถ้าเราอยากทำตัวอะไรก็ทำค่ะ
อันนี้จะเป็น สีนี่
ค่ะค่ะ
มีการสีส้มสีเหลืองเนาะ
นี่คือดอกไม้
ให้เพื่อนๆมาดูเนาะการติดหอยอันนี้เป็นปูนอะไรครับเนี่ย
ปูน skim coat
สกินโค้ดอย่างขาวเนาะ
ครับ เพราะมันจะ
มันจะเป็นกาวๆด้วยเหรอมันจะหนึบๆเนาะ
ใช่เพราะไอ้พวกนี้มันถ้ามันแห้งไปปั๊บมันจะขาวเลย
มันมีความละเอียด ใครอยากจะได้รางวัลที่หนึ่ง
อ่า
ต้องยังไงต้องยังไง
ต้องมานับหอยหมดทุกตัวเลย
โอ้ <laughs> ชั่งกิโลได้ไหม
กะว่ามาถึงก็เอาเต็นท์มาเกาะนอนกลางเลย
เออ เอ
เดือนจะนับหมดแบบนั้นนะ
อ อ๋อกดเข้าไปได้เลย
วิธีการทำ วิธีการทำ กดมือตาปั๊บหนูทำอะไรสร้างตรงนี้เลยค่ะสร้างเลยค่ะทำไงก็ได้ให้มันตรงดอกออกมานะระหว่างกันนะ
เอาละครับ ไม่ไล่ล่างกันไปเลยเดี๋ยวมันไม่พอดีกันนะ
ไอ้พวกนี้เราดูของเราสวย
เนี่ยพอดีตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้เลยได้เลยลูกใช่ถูกนั่นเลยค่ะถูกต้องไปอีกมือเน้นๆสักหน่อย
ของเราสวย
กดนิดนึงให้ มันจมลงไป
ใช่ ได้ลูก
balance ช่องไฟไม่ได้ช่องไฟมันคากันอยู่น่ะ
ใช่นี่
ขบวนมันห่างกว่าเห็นป่ะ
เนี่ยเบี่ยงได้ค่ะ เอาแล้วทีนี้เอาหนูเดี๋ยวให้ใส่ดอกหนูจะได้มีนั่น เอาลูกเอาสีขาวก่อนก็ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนำร่องให้ดูนะลูกนะ ทำร่องปั๊บก็
อ๋อมันก็เป็นดอกไม้
เดี๋ยวตอนนั้นโทษทีใส่
อ๋อ เลย
เรียกว่าดอกบานชื่น
ใช่จะดอกอะไรก็เอาเนี่ย
กราฟิกนะดอกไม้หอย
ใช่ปั๊บ เสร็จแล้วด้านข้างปั๊บแล้วลูกนะถ้าไม่มีอะไรนะ
ถ้าไม่พอได้ ดอกเดียวก็ใส่ไปให้เต็ม
เดี๋ยวทีนี้
อืม
ก็ใช้เป็นโบ นี่
ด้านข้างใช่ไหม
แล้ว อันนี้ก็นั่นเข้าไป วางเข้าไปลูกนั่นให้มันอยู่นี่เสร็จ แจ่มอันนี้หัวทิ่มกันอีกลูก
อ๋อ
หัวทิ่มกันมาอย่างนี้อีกเอาหนูหาตัวทิ่มหาตัวนี้น้อยนะคะ อันนี้จังหวะนี้ไม่มีใครอยู่ขอตัวนี้หนึ่งค่ะ เข้าแล้ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวใช่ใช่อันนี้ไม่ยากใส่นี่เลยค่ะ
ดอกเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ใส่ตรงนี้เลย
เชื่อมนี่เหรอ
ใช่ดอกไม้สามแฉกแล้วก็มีอีกแฉกหนึ่ง ก็เหมือนมีดอกไม้ดอก
คือ ใส่ให้แบบมันไม่ไหนไม่ได้แบบให้ลายมันต่อเนื่องกัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไปทำโบสร้างโบ
โบเวลาบนล่าง
หันตูด หันหัวชนกันหันหัวใช่ใช่
อย่างนี้นะอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่โอ้โหเก่งเข้าใจได้ง่ายอ่ะ อีกนี่
นี่ก็คือนี่มา
อันนี้ก็เอาใส่แบบไหนก็ใส่เอาดอกใกล้ๆกันถ้าใหญ่มากมันจะเกินเสา แล้วก็หาจิ๋ว
ก็เพื่อนๆที่สนใจจะมาสร้างดอกหอยกันนะก็มาได้ที่นี่เลยเนาะ
ใช่มาได้ที่นี่เลย
นี่ ที่นี่อันนี้พอแห้งแล้วมันก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่แห้งแล้วก็จะเป็นสีขาว
สำหรับเพื่อนๆที่มาช่วยสร้างมาร่วมสร้างแล้วก็ กดลงนิดนึงกดให้มันจมๆนิดนึงมันจะได้แบบให้เนื้อปูนมันเข้ามาในตัวหอยหน่อยนึงจะได้เป็นตัวพยุงเวลามันแห้ง
ใช่
เนาะ
นี่จะเป็นดอกไม้สามแฉก
เนาะ
ตรงไหนว่างก็ช่างเสียบอย่างเดียว
สวยงามแบบธรรมชาติ
สวยงามโดยธรรมชาตินะเรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันเนาะ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ในอุโบสถเนาะในโบสถ์เพื่อจะไปกราบไหว้พระประธานกันนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไป เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินชมบริเวณด้านนอกก่อนว่า มีอะไรที่สวยงามให้เราได้ชมกันบ้างเนาะ นี่ครับตรงนี้เป็นเทพนมนะครับ เนี่ยเป็นซุ้มประตูที่สวยนะยังไม่เคยเห็น ที่ไหนที่เขาทำประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นแบบ เป็นซุ้มแล้วก็มีเทพนมมีรูปปั้นด้วย นี่คือทางเข้าเฮ้ย ตอนแรกดูไกลๆอ่ะคิดว่าเป็นลวดลายปูนปั้น เฮ้ยเป็นหอยอ่ะนี่ เป็นหอยที่มีตัวมา ดูดิ นี่ครับบริเวณด้านข้างของ โบสถ์เนาะนี่ เป็นหอยทั้งหมดเลยลวดลายหอยสวยมากนี่ไล่เฉดสีด้วยนะ อุ๊ยน้อง
มาได้ไง
น้องน้องน้อง
นี่น้องมายังไง
นี่เป็นรูปปั้นพญานาคนะเป็นปูนปั้นนะ เป็นปูนปั้น
พญานาคไม่เหมือน
แต่ว่าพญานาคที่นี่ทำไมไม่เหมือนที่อื่นเอ่ย ไม่มีแหลมๆขึ้นมาไม่มีลายกระหนกไม่มีหงอนขึ้นมา ก็หลวงพ่อท่านบอกว่า ไปชมที่ไหนมาชอบยังไงก็เอามาปั้นแล้วก็ข้างๆกำแพงทั้งหมดเลยก็จะเป็นเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยประดับ เฮ้ยนี่หนุมานอ่ะ
หนุมานหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่หนุมานเป็นเพื่อ เอามีหนุมานพิเภกอะไรในรามเกียรติ์น่ะเป็น สัตว์ในวรรณคดี
วรรณคดี
บันไดขึ้นก็จะเป็นเปลือกหอยด้วยนะ
ศิลปะ โทษ
แม้แต่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ยังเป็นเปลือกหอยเลย นี่ครับด้านบนเป็นปูนปั้น
อ่า
เป็นศิลปะปูนปั้นแบบสามมิติเลย นี่แล้วข้างๆก็ประดับด้วยเปลือกหอยทั้งหมดเนาะเปลือกหอยทั้งหมดแล้วก็สลับด้วยลายเทพนม แล้วก็ลายกระจังต่างๆเนาะ นู่นก็เป็นพญานาคแล้วก็มีเฮ้ยนั่นเป็นนั้นหรือเปล่าเนี่ย ทศกัณฐ์หรือเปล่า
เหรอ
ทศกัณฐ์กับสีดาเปล่า น่ะนางสีดา ใช่ที่ยังไงเป็นผู้หญิงไงใครที่ดูออกก็เบนต้องบอกหน่อยเนาะว่าข้างบนนั่นคืออะไรเนาะ
มาที่เนี่ยนะคะนอกจากจะได้ชมวัดแล้วเนาะก็เหมือนมาชมงานศิลปะฝีมือดีชั้นหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าราชบุรีเนี่ยนอกจากจะมีดีเรื่องการปั้นโอ่งแล้วเขายังปั้นรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย
งานปั้น
งานปั้นงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าใครไม่อยากมาดูปั้นโอ่งก็มาดู
ดูโอ่ง
<laughs> มาดู
มาดูพระ
การปั้นที่นี่ได้
เนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราพา
พาเข้าไปดูข้างใน
ทุกคนเข้าไปดูในไป ข้างหน้าโบสถ์ก็จะเป็นนี่เป็นพระสังกัจจายปะ พระสังกัจจาย
ใช่ครับ
นี่เป็นพระ
โอ้
แกะสลักไม้
คือที่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่ามีทั้งรูปปั้นแบบสามมิติและสองมิตินูนต่ำอันนี้นูนต่ำหรือนูนสูง
ใช่ อันนี้นูนสูง นูนต่ำก็ได้นะ
เนาะ
ถ้านูนสูงต้องออกมาครึ่งหนึ่ง
ออกมาครึ่งหนึ่ง
มันจะมีศิลปะมันจะมีนูนสูงนูนต่ำแล้วก็ร่องลึก
นูนต่ำ อืม
เป็นร่องอะไรเงี้ย
อ่ะ
เหมือนที่วัดไหนอะที่วัดอะไรที่แกะหน้าผาที่เป็นอันนั้นร่องลึกเป็นร่องพระพุทธเจ้าอะ
อืมสุพรรณเหรอ
ไม่ใช่ ที่ชลบุรีอะ วัดอะไรอะที่
อ๋อ อืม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 นึกออกอยู่เออ
ภูเขาใหญ่ๆอะอันนั้นเป็นร่องที่ก็ยิงแสงไปแล้วก็ทำเป็นร่องพระพุทธเจ้าอะ
อืมอืมอืม
ไปดูหน่อยดีกว่า
มาเข้าดูข้างในกันนะ
เขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่นะครับ
เขาบอกว่าจะเด่นเรื่องการงานใครมาขอการงานที่นี่ได้ทุกคนนะคะ
บริเวณภายในโบสถ์นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็ จะมีพระประธานที่ชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่เนาะพระพุทธรูปปางมารวิชัยฝาผนังหรือว่าเป็นหน้าต่างเนี่ยจะเป็นประติมากรรมนูนสูง หน้าต่างก็จะเป็นแกะสลักไม้ทำสีทองเนาะส่วนด้านบนก็จะเป็น ปูนปั้นแล้วก็เป็นปูนปั้นนูนสูงจะสลับด้วยเกล็ดกระจกอะนะครับด้านหน้าของพระประธานก็จะเป็นนี่ฮะเป็นประติมากรรมแต่เป็นแบบนูนต่ำและด้านหลังนะฮะด้านหลังพระประธานก็จะเป็นประติมากรรมแกะสลักไม้ แล้วก็สลับด้วยกระจกเนาะส่วนนี่เลย ทุกคนที่มาเนี่ยคิดว่าตรงนี้จะเป็น ภาพที่เขาปิ้นนะไม่ได้ปิ้นนะ นี่งานฝีมือนะเนี่ยเป็นภาพเขียนสีนะ มาดูลายทีพวกกันเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ยถมสีไม่ครบเนี่ยแล้วมีความวิจิตรมากนะ มาที่นี่ต้องมาชมให้ได้นะเนี่ย แล้วเขาจะไดคัตเอามาติดอีกทีนึงให้คือให้มีความให้มีระยะแต่จริงๆแล้วก็คือเนี่ยก็ใช้พวกการเขียนนะทุกคนดูเลย นอกจากเราจะได้มาชมศิลปะสถาปัตยกรรมสวยๆงามๆแล้ว ที่นี่ยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะครับซึ่งอยู่มองจากวัดลงไปเราก็จะเห็นเลยครับนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยสวยงามมากครับเขาเรียกว่าที่นี่คือวิวสวิตเซอร์แลนด์ของราชบุรีเลยนะครับครับสำหรับใครที่มาที่นี่เนาะ ที่นี่ชื่อว่าสำนักสงฆ์พุน้ำร้อน ก็อยากจะรู้ว่าพุน้ำร้อนอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าบ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิงห่างจากสำนักสงฆ์ที่นี่ 2.3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาจะไป
อืม
อาบน้ำพุร้อนหรือว่าไปแช่น้ำพุร้อนก็เชิญได้นะครับ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยคลิปหน้าเราเจอกันที่ภูผาป่าสนเขาเรียกว่าจุดกลางเต็นท์ที่ราคาหลักร้อยวิวหลักล้าน จะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ